ได้ก็กินก็ขายเนาะ
เอาไปขายแล้วครับ
เอ่อ
อ๋อมาทั้งวันแล้วล่ะการนี่
มาเกิดว่าก็มาละ
อ๋อไปไปขายที่ไหน
บ้านนี่นางแลเนี่ยบ้านก่อนเนี่ย
บ้านก่อนอะไรนี่ล่ะ
บ้านก่อนแล้วเข้าข้าง
อ๋อ
ไม่ได้ขาย
แต่ได้กล้าขายดีอยู่ก่อนแม่
จ้านั่นละ
จ้ะ ดีกว่าแต่ก่อนก็ แต่ก่อนดีกว่าก็
แย่ แย่เก่าไปดิ
เออ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับช่วงภัยโควิดกำลังระบาดไปทั่วโลกขณะนี้นะครับก็ เป็นอุปสรรคนะครับในการดำรงชีวิตในการทำมาหากินพอสมควรนะครับ วันนี้นะเพจคนเหนือพาชมบรรยากาศของวิถีชีวิต ความเป็นอยู่แล้วก็ การทำมาหากินนะครับของพี่น้องปอกก้าเมกานะครับ ที่ตลาดสด บ้านแม่ข้าวต้ม ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายนี่นะครับก็วันนี้นะฮะก็เป็นเจ้าอีกวันหนึ่งนะฮะที่อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับฝนฟ้าก็ปลอดโปร่งนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ผมมาที่กาดสดนะครับแม่ข้าวต้มบ้านแม่ข้าวต้มนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเจ้านะฮะ วันนี้มาซื้อ อาหาร ให้แม่นะครับ แม่อยากจะกินข้าวต้มแล้วก็ อยากจะกินข้าวมันนะครับข้าวมันหน้าไข่นะฮะเราจึงจึงวันนี้จึงออกมาแอวตลาดครับไหนๆได้มาแล้วนะฮะก็อยากจะนำบรรยากาศของกาดสดแม่ข้าวต้มนะครับเพื่อลูกเพื่อหลานที่อยู่ตั้งอื่นตั้งไกล ที่ปิกบ้านบ่ได้เตือนนะครับเพราะว่าภัยโควิดนี่นะฮะได้ดู บรรยากาศกาดสดแม่ข้าวต้มนะฮะบ้านเฮานะฮะว่าเป็นจะไดนะครับลูกหลานที่ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีนะฮะอยากปิกบ้านแต่บ่ได้ปิกนะครับเพราะว่าโควิดกำลังระบาดอยู่นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังเข้มงวดเรื่องภัยโควิดอยู่นะฮะแต่ ถึงแม้จะเป็นภัยโควิดจะได้ก็แล้วแต่นะครับทุกคนก็จะต้องทำมาหากินต้องออกจากบ้านมาจับจ่ายซื้อของไปทำกับข้าวกับปลา แม่ก้าปอกก้าก็ยังจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการทำมาค้าขายนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ทุกคนก็ สวมหน้ากากสวมแมสกันทุกๆคนเลยนะครับก็ระมัดระวังทิ้งระยะห่างนะฮะแล้วก็จาก ที่ผมได้ไปแอลได้ไปสัมภาษณ์หลายท่านก็ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับหลายท่านก็ยังไม่ได้ฉีดเตื้อนะครับก็เอาไปชมบรรยากาศ ตอนเจ้าวันนี้กันดีกว่านะครับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ การทำมาค้าขายของพี่น้องชาวบ้านที่ กาดแม่ข้าวต้มหลวงอำเภอตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายในยุคภัยโควิดนี่ครับเชิญเลยครับ สี่สิบห้ากัน <laughs> เอา
ของของกลุ่มคนเฒ่าบ้านห้วยอ้อมเจ้า
ของกลุ่มคนคนเฒ่าบ้านห้วยอม
เจ้าเจ้า
อ่า แยกกันกี่คน
พอดีเอาหูไปส่งให้เปิ่นแล้วก็
อ่า
เจอเปิ่นซื้อมาไอ้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นเป็นกลุ่มของเปิ่น
ของบ้านบ้านห้วยอมไหมเหรอ
ห้วยอ้อมเจ้า
อ๋อก้านตัวไหนก็
ก้านสี่สิบห้าบาทเจ้า
สี่ห้าบาทเนาะ
เจ้า
เออ
ได้ก้านห้าบาท
<laughs> อ๋ออันนี้ก็ ขายอัน ไม่กวาดดอกหญ้า
ไม้กวาดดอกหญ้าของกลุ่มคนเฒ่า
ของกลุ่มคนเฒ่าบ้านห้วยอม
บ้านห้วยอมแม่ข้าวต้มเฮาเนี่ยเจ้า
อาจารย์เนาะ แต่ข้าวต้มเขาเนี่ยครับเนาะ อ๋อนี่ครับ ก็
น้องเราอยากเปลี่ยนแมสกันเนี่ยพี่ลอยมาขาย
เอายาใดเอาไป เอาไปกวาดบ้านกะ
เจ้า บ้านบ้านมันหิน
ถ้ามันถ้ามันหินน้อยนี่กวาดแบบม่วนได้แน่
ขนม
ขายขนมขายของหวานขายของกินซุปของกินซุปหมดแล้ว
ของ โอเคส้มวันละ
เจ้าเออก็ของกินซุปเจ้าอะเดี๋ยวก็ขนม
อ่ามัดตัวไหนขนมมัดตัวไหน
มันละห้าบาทเจ้า
อ๋อเอาสองมัดสองมัด ขายดีก่อนยุคภัยโควิดเนี่ย
ก็ขายได้อยู่เจ้าก็อีกก็ดีก็ก็ดีอยู่ก็ดีเหลืออยู่เปล่าๆเนาะก็ได้เล็กได้น้อยก็อยู่ไปยากไปกัน
ก็ขายได้อยู่ล่ะ อ๋อ
คะแนนคนบอกปิดร้านก็เนาะถ้ามันปิดการนี่ก็อีกอยู่
อ๋อ แต่ยะ ยะขายทั้งวันล่ะ
เจ้าขายถึงวันเจ้า
ถ้าบ้านบ้านก็ขายก็
บ้านขายก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วขายนี่ตัวล่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่ง
อ๋อ
อยู่ที่สี่แยกใบพัดนั่นแหละ
ที่แรกใบพัดหน่อยนะ
ที่ คุณน่ะที่สี่แยกไฟแดงนั่นแหละ
ไฟเขียวไฟแดงนั่นเหรอ
เจ้า ที่บ้านหลังสีเขียวน่ะติดกับใบพัดของนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวขายอย่างเงี้ยก็ขายสองสี่ตรงพวกก็ขายนะ
อ๋อ ต้องก็ขาย
เจ้าพ่อบ้านถนนมันเข้าตีปุ่น มาสิบสองไร่มันเข้าสามไร่อีกแล้วแล้วก็ แยกกันขายผัวไปขายพุ่นเมียขายบ้านขายอาหารตามสั่ง
<laughs> อาชีพค้าขายเป็นหลักเนาะ
เออแบบบ้านเขาไม่ได้เจ้าเนาะขายอยู่ไปเลยเลยนะ
<laughs>
ถ้าได้เจ้าก็เอ็ดนะเนาะ
อ่า
ถ้าได้เจ้าก็มาได้
หมายว่าช่วงโควิดเนี่ยขายดีอยู่แล้วเนาะ
เขาพอให้พอดีก็ได้อยู่ก็มาให้พอดีเนี่ยก็ได้ผ่องได้ผ่องแล้วคนมันใครออกบ้านเนาะ
<laughs> มันมันมันเป็นของกินนะขายง่ายนะเนาะ
เออเป็น แล้วก็มันซ้ำทำถนนน่ะทำถนนใหม่นะตั้งนั่นแหละ
ใช่คนงานหนัก
ก็ดีอยู่ก็ให้พอดีเนี่ยก็หมอกอย่าได้เนาะ
เออดีแล้วดีแล้วเนาะดีก็อยู่เปล่าๆเนาะ
ดีดี เออดีเหรออยู่เปล่า
ฉีดไปกี่เข็มแล้ว
เข็มเดียวเข็มแรกอยู่
ไปฉีดไปฉีดกี่เข็มสองเข็มยัง
จะซีสองเข็ม ตุลาสองเข็มตุลา
สองเข็ม
ตุลา
ตุลาเนาะกำเนาะตอนนี้ฉีดเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้ว กี่เข็ม
อ๋อเจ็บก็
บาดเจ็บ
ก็บ่มีอาการอย่างกะ
มีอย่างสักอย่างดูฮะมันขึ้นคนเดียวมันแบบแบบมีอย่างอ่ะเป็นอย่างสักอย่างอ่ะ
อ๋อที่ข่าวก็มีคนเป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
เออ ข้าวก็กลัวอยู่
บอกเมาหัว
บ้าน
อ๋อ
เนี่ยเนาะ
ขาวบ้านเปิดนะเนาะบ้านเฮาเป็นอย่าง
ผมก็กลัวผมไปฉีดเท่าเดียวอ่ะ
อ่า จะเป็นอย่าง
มันเป็นอย่างก็
บ้านเฮามันบ่มีไงแล้วก็ มันเป็นอย่างลูกเฮาคนเฒ่ามันนั่นมันก็ยังได้กันเป็น
แล้วคนนักก็เวลาไปเนี่ยเขาคิวนักก็
คนหน้ากะ
เหมือนก็จะได้ก็จะได้ฉีดอ่ะ
ถ้าได้ฉีดนี่กับเดียวเนาะแต่มันลงทะเบียนเมินเนาะ
มันจะไปเหมือนวันนั้นไปกี่ชั่วโมง ไปรอกี่ชั่วโมง
แต่ว่าแต่ว่าไปเก้าโมง
ไปฉีดกี่โมง
ไปโมงไปก็ได้มาแล้ว เก้าโมงไปก็ได้ฉีดแล้วเนาะ
อ๋ออันก็ไปเฮาเฮาจะโลเฮาไปเลยล่ะ
นัด
ไปถึง เออเปิ้นมาแจกมา ไปถึงเอาไปไปเอาใบที่ของเข้ามาลงทะเบียน
เขาต้องลงทะเบียนก่อนก่อน ลงทะเบียนที่บ้านก่อนล่ะ
ลงทะเบียนบ้าน
ได้ฉีดแล้วยังเนี่ย
ยังเจ้าอายุบ่ถึงไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อ๋ออยู่อยู่ด้วยก็เสียได้ฉีดเลยล่ะ
ได้ฉีดหมดอ่ะของหน้าก็ได้ฉีดหมด
อ๋อ เป็นไงครับบรรยากาศเจ้านี่นะฮะ ถึงแม้ว่า ผู้คนจะเบาบางไปนะฮะเนื่องว่าทุกคนจะอยู่บ้านกันนะครับบ่กล้าออกมาข้างนอกเท่าใดนะครับแต่จะได้ก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องจำเป็นออกบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะต้องไปจับจ่ายซื้อของไปหาคนโน้นคนนี้นะครับ แต่ก็ควรระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการใส่แมสนะฮะแล้วก็ควรระมัดระวังเรื่องการทิ้งระยะห่าง และหากไม่จำเป็นก็อยู่กับบ้านดีกว่านะครับปลอดภัยนะฮะหรือถ้าว่าท่านจะไปแอลก็ต้องไปแอลที่คนบ่พลุกพล่านคนบ่ชุมนุมกันนะครับอย่างเช่นไปแอลวัดวาอารามนะฮะ ก็วันนี้นะครับเพจคนเหนือครับนำบรรยากาศเจ้าๆนำบรรยากาศวิถีชีวิตของคนเมืองเหนือล้านนาให้ท่านชมครับก็อย่าลืมใส่แมสกันแล้วกันนะครับเพราะว่าจะไปกาดไปลีไปแอลที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะของเพจคนเหนือผมนะฮะก็จะมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะระมัดระวังและหลีกเลี่ยงที่ชุมนุมที่คนพลุกพล่านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพักกันหน่อยครับ